เอาบีมมากินข้าวด้วยกันสิ
ไม่กิน
บีมรู้ไหมว่าบีมเริ่มเปลี่ยนไปแล้ว
บีมเปลี่ยนแล้วมันทำไมพี่มิวไม่เปลี่ยนให้ชีวิตมันดีขึ้นบ้างล่ะฉันถูกลอตเตอรี่รางวัลที่สองตอนนี้ชีวิตฉันดีขึ้นแล้วฉันเลยไม่อยากได้แกเป็นแฟนแล้วไง
เออบีม ทำงานเป็นไงบ้างเหนื่อยไหม
ก็เรื่อยๆนะแต่ปีนี้น่าจะไม่มีโบนัส
ไม่เป็นไรนะบีมปีหน้าค่อยว่ากันใหม่
อืมก็คงเป็นแบบนั้นแหละ
ไม่ได้โบนัสก็ไม่เป็นไรเนาะ ถึงเราจะจนแต่เราก็มีความสุข เออ เดือนหน้าก็ครบรอบสองปีที่เราคบกัน เราไปฉลองกันที่ร้านชาบูไหม
อืมไม่ไปอ่ะประหยัดเงินไว้ดีกว่า
ก็ได้
มามารีบกินข้าวเถอะจะได้รีบไปทำงานต่อ
จ้า อ่ะพี่ให้
ขอบคุณนะพี่มิ้ว
เอาบีมกลับมาแล้วเหรอ มากินข้าวด้วยกันสิ
ไม่กิน
ไม่กินก็บอกกันดีๆก็ได้นี่บีมทำไมต้องตะคอกด้วยล่ะ
ไม่ได้ตะคอกก็แค่พูดเสียงดัง
แล้วบีมจะกินอะไรเดี๋ยวพี่ไปซื้อให้
ไม่เอาบีมสั่งพิซซ่ามาแล้ว บีมจะไปอาบน้ำรอรับพิซซ่าด้วยนะ พี่มิว พี่กินก่อนทำไม
เออ พี่ก็อยากลองกินดูว่ารสชาติมันจะเหมือนเดิมไหมไม่ได้กินนานแล้ว
อยากลองกินดูเหรอ หืม ซื้อให้บีมใหม่เลยนะบีมต้องได้กินก่อน
เออ ก็ได้ก็ได้เดี๋ยวพี่สั่งให้ใหม่ บีม อย่าโกรธพี่เลยนะพี่สั่งให้ใหม่แล้ว
ปล่อยอย่ามาจับ น่าเบื่อ รู้บ้างไหมว่าบีมไม่อยากอยู่ที่ห้องเช่าแบบนี้แล้ว บีมอยากไปอยู่คอนโดมีเฟอร์นิเจอร์ดีๆไม่ใช่มาอยู่ห้องเช่าโทรมๆแบบนี้
เออแต่ของพวกนั้นมันแพงนะเราเอื้อมไม่ถึงหรอก
พี่ก็หัดหาเงินสิหางานที่มันมีรายได้เอื้อมถึงไม่ใช่จนยังไงก็จนอย่างนั้น
บีม เสร็จหรือยังบีม มันจะสายแล้วนะเดี๋ยวพี่พาลูกค้า
ไม่ไป บีมจะนั่งแท็กซี่
ทำไมล่ะ
ก็ไม่อยากนั่งมอไซค์ไง
แต่ปกติบีมก็ชอบนั่งมอไซค์พี่ทุกวันนี่
นั่นมันอดีตพี่มิ้ว ตอนนี้บีมไม่ชอบนั่งมันโต้แดดโต้ลมมันร้อน
บีม บีมรู้ไหมว่าบีมเริ่มเปลี่ยนไปแล้ว ไม่ใช่บีมคนเดิมรู้ตัวหรือเปล่า
บีมเปลี่ยนแล้วมันทำไมพี่มิวไม่เปลี่ยนให้ชีวิตมันดีขึ้นบ้างล่ะย่ำอยู่กับที่อยู่นั่นแหละ
ช่วงนี้อยู่ดีๆบีมก็เปลี่ยนไป ลองถามเพื่อนที่ทำงานดูแล้วเรื่องชู้สาวก็ไม่มี หรืออาจจะเป็นเพราะ ไม่ได้โบนัสหรือเปล่าก็ไม่รู้
งั้นก็ค่อยๆคุยกัน จะได้ช่วยกันหาทางออก
ไม่รู้ว่าเมื่อไหร่จะถูกรางวัลที่หนึ่งกับเขาบ้าง ฉันจะได้มีเงินไปขอบีม แล้วซื้อบ้านสวยๆให้บีมอยู่ ซื้อรถให้บีมขับ ชีวิตบีมจะได้สุขสบาย ไม่ต้องมาลำบากแบบนี้
วันนี้รวยจ้า วันนี้รวยช่วยกันมาอุดหนุนหน่อยจ้า
เฮ้ย มิววันนี้วันหวยออกนี่
เอ้ย จริงด้วย
ไปเราไปซื้อกันไหม เราจะได้รวยกันบ้าง
ไปไป
ไปเร็ว
บีม บีม นี่บีมเก็บของจะไปไหนเหรอ
จะไปไหนก็เรื่องของฉัน
เออบีม ช่วงนี้เราอาจจะไม่ค่อยเข้าใจกัน แต่เราต้องคุยกันนะ
ก็ได้ จะคุยอะไรก็ว่ามา ถ้าไม่รีบพูด ฉันจะพูดเอง ตอนนี้ ฉันลาออกจากงานแล้ว
อ้าว ถ้าบีมออกจากงานแล้ว จะไปทำงานอะไรล่ะ
ฉันจะทำอะไรมันก็เรื่องของฉัน วุ่นวาย แกก็เหมือนกันนะ อะไรที่มันอยู่กับที่ อย่าคิดว่ามันดี
นี่มันชักจะไปกันใหญ่แล้วนะบีม พี่ว่าบีมใจเย็นดีกว่า ค่อยๆคุยกัน วันนี้พี่มีเรื่องจะบอกด้วย
หรอ ฉันก็มีเรื่องจะบอกเหมือนกัน
อะไรเหรอ บีมพูดก่อนได้เลยนะ
แน่ใจนะ ว่าจะให้ฉันพูดก่อน เพราะถ้าฉันพูดก่อน แกอาจจะพูดไม่ออกเลยก็ได้
เออ บีมพูดมาเถอะ พูดมาเลย
ดี งั้นตั้งใจฟังดีๆนะ นับตั้งแต่วันนี้ เรา เลิกกัน
เลิก เพราะอะไรอะบีม ทำไมต้องเลิกกันด้วย เพราะพี่โจรเหรอ
เปล่า เพราะงวดที่แล้วฉันถูกลอตเตอรี่รางวัลที่สอง สองแสนบาท ตอนนี้ชีวิตฉันดีขึ้นแล้ว ฉันเลยไม่อยากได้แกเป็นแฟนแล้วไง แล้วแกล่ะ มีอะไรจะพูดกับฉันเหรอ หึ
พี่ก็ถูกลอตเตอรี่เหมือนกัน เลยจะมาบอกบีม
หรอ เลขท้ายสองตัวหรือสามตัวล่ะ ดีใจด้วยนะ ได้ค่ามาม่ากับปลากระป๋องเพิ่มแล้ว <laughs> ถ้าไม่มีอะไรแล้ว ฉันขอตัวก่อนนะ
พี่ถูกรางวัลที่หนึ่ง
รางวัลที่หนึ่ง
ใช่ รางวัลที่หนึ่ง สิบสองล้าน
รางวัลที่หนึ่ง สิบสองล้าน พี่มิว แบบนี้พี่มิวก็มีเงินมาขอบีมแต่งงานแล้วสิ จะซื้อบ้าน ซื้อรถให้บีมด้วยใช่ไหม
เสียใจด้วยนะบีม ตอนนี้เราเลิกกันแล้ว
พี่มิว แต่เราเป็นแฟนกันนะ เมื่อกี้ เมื่อกี้บีมพูดเล่น
แต่พี่ไม่เล่นด้วย เธอเป็นแค่อดีตแฟน ออกไปได้แล้ว พี่จะพักผ่อน
พี่มิว
ออกไปสิ ไป
โอ๊ย พี่มิว พี่มิว โอ๊ยไม่น่าเลยฉัน จะสบายอยู่แล้วเชียว
แค่เธอนะยิ้มแค่นั้นมันก็ทำให้คิดไปไกล ยิ้มแค่นั้นเธอก็ทำฉันใจละลาย ยิ้มแค่นี้ก็เก็บไปฝันตั้งมากตั้งหลายได้โปรดเธอยิ้มอีกทีได้ไหมถ้าหากว่าเธอนั้นมีใจ ถ้าให้แค่มองดูเธอแล้วยิ้มก็คงจะทำไม่ได้เราจะปล่อยให้เธอเดินผ่านไปฉันคงจะ